ครีมอิหยังที่มันแห้งด้วยนะใส่ใส่ลอรีเอ็นซื่อๆน้องออยน้องออยอ่ามาดามพอกระเทินแกชื่อพี่นางว่าซั่นว่าพี่สังเกตบัดยามแกมาบัดคนเอิ้นพี่นางพี่นางเพราะว่าบ่มีคนเขามาซื้อพี่นางมันจะต้องเป็นแสดงแสดงว่าสิต้องเป็นแกข่อยมาฮอดบ้านมิดจีรีว่าซั่นว่าอ๋อข้าวน้ำซ้ำปลาก็บ่เฮ็ดท่าเจ้าติก็เจ้าว่าเอาเอาลูกกุญแจให้เขาเนาะเขาเข้าบ้านบ่ได้เด้เจ้าบอกแต่ให้ไปปั่นงัวปั่นควายให้ให้ให้น้องเล่นอยู่หั่นแก้มแดงอ่องต้องว่าอืมน้องพึ่งมื้อนี้แดงนะแดงแดงเพชรอย่างแดงเพชรอย่างเดียวเลยเด้อคอยบอกกันว่าว่าเอ้าอะเว้าบ่เข้าหูอะจังว่ามาเว้าเป็นตาเหลือโตนแท้โอ๊ยพี่สุว่าลอรีเอหนูคือหนูคือพ่อป้าอนามัยบ้านเฮาอ่าขอขอโทษค่ะว่าซั่นเฮ้อบ่เข้าใจเดี๋ยวเดี๋ยวอ่านว่าจั่งใดพี่สุว่าลอรีเอะลอรีเอะหนูคือหนูคือพ่อพ่อพ่อป้าอนามัยบ้านเฮาขอโทษค่ะบ่บ่บ่เข้าใจบ่เข้าใจความหมายพิมพ์มาใหม่ผู้ใดเข้าใจอธิบายนะออริออริเอะออริเอะไงอ๋อผ้าอนามัยติโอ๊ยแล้วผ้าอนามัยมาแปะหน้าได้จั่งใดมาสร้างว่า <laughs> หนูคิดไปพุ่นซื้อผ้าอนามัยว่าซั่นว่าลอรีเอว่าซั่นเอ้าผ้าอนามัยมีมีลอรีเอติเหรอมันมียี่ห้อนั้นอยู่ติลอรีเอชื่อผ้าอนามัยเมืองไทยเอาเหรอ <laughs> ไม่รางวัลเนี่ย นี่แหม อันนี้เขาเอิ้นอีหยังซั่นน่ะเขาเอิ้นอีหยังนี่ บ่แม่นลอริลอรีเอลบ่นี่ เล่น YouTube อยู่แหม รับทันบ่หั้นบ่ได้รับเดะเนาะแม่นบ่ ลอริออนอ๋อลอริออนติอันนี้ห้วยโอ๊ยเนาะฮือ เว้ยเว้ย อันโอ้อันนี้ลอริออนบ่ อืมเอ้ยอยากเว้าก็เว้าบ่ถูก โอ๊ยว่าซั่นแม่ใหญ่ห่านี่ว่าซั่น เฒ่าเพราะเกิด <laughs> โอ๊ยอืม <laughs> ปาเกดาสวัสดีครับปาเกดา ยายย้อนเกิดโดน ห้วยข้อยก็ว่าข้อยเว้าถูกเดะล่ะยายข้อยก็ข้อยก็ข้อยก็ว่าลอรีเอลเนาะเออ อันนั้น ลอริลอริลอรีเอลที่อันนี้ลอรีเอลอันอันนั้นโอ๊ยโอ๊ยสับสนสับสนแล้วที่นี่สับสน ลอรีเอลอืม ปาเกดาสวัสดีครับอ่า น้องออยดีจ้าจากปาเกดา ยายสุเอาลอรีเอะ มาหา มาหาหน้าหน้าบ้าน หน้า หน้าสันบอกว่าซั่นว่า